มาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็ทีมงานเท่ากับพามาเหมาหนองอีกแล้วครับผมเป็นหนองปลานิ่นล้วนเนาะครับเนาะ ได้มาในราคา สามหมื่น บาทครับวันนี้ลงกันสิบห้าคนตกคนละ สองพัน บาทครับผม ตัวปลาก็ประมาณสัก หกถึงแปดตัวต่อกิโลนี่แหละครับ มามาลุ้นน้ำกันครับอีกจักหน่อยคงจะเริ่มละ เซียนสิบห้าคนครับเดี๋ยวมีทีมงาน ถ่ายทั้งข้างอีกคนหนึ่งเนาะครับเนาะ กล้องจะพยายามบ่ค่อยหมุนปานใด เพราะว่าอีกมุมหนึ่งก็มีทีมงานเฮาถ่ายอยู่ อ่าถ้าเพิ่นขึ้นตั้งครับแล้วคนสุดท้าย ผู้เตรียมพร้อมก็เตรียมกองก้นละ เดี๋ยวจะยกช่างเดียว
ไอ้ย่อก้อนมูแน่เนาะ มันด่างน้อยก็มูแหม่
เอาละครับผม เริ่มนะครับบาทแรกครับ เฮ็ดจังใดบาทแรกเอาแต่ละคนครับผม ลุ้นน้ำกันบอกเลยว่าบาทแรกนี่ ตักบ่ไหวพุ่นละ พี่น้องเอ้ย บัตร สองพัน แทบ แทบจะบ่มีไอ้ คนที่นั่นเลยนะครับผม คนที่ถือน้อยๆนี่แทบจะบ่มีนะครับ มีแต่ผู้เต็มสะดุ้งพุ่นละ อยู่ที่ฝีมือผู้จะตักเร็วกันนะครับบัดนี้ แข่งแข่งกันตักครับ อยู่ที่ฝีมือการตักละ เอาเอา ด่างใหญ่แล้วก็ตักยากบัดนี้ แต่เอาด่างน้อยก็ย่านบ่ได้หลายถ้าได้หลายไปตักยากซ้ำบัดนี้ครับ เอ้ย จักสิว่าจังใดล่ะ <laughs> ตอมยังบ่ได้แล้วอยู่ จังหวะนี้นี่ว่าแต่ขาสะดุ้งบ่หักเท่านั้นนะครับ ขาสะดุ้งผู้ใดหักนี่คือจบ บาทแรก บาทแรกได้ ได้เครื่องทุนแล้วมั้งนี่ <laughs> ตักบ่ได้แล้วบัดนี้ โอ้ยผู้ดังใหญ่ๆนี่ต้อมก็บ่แล้วบัดนี้ครับพี่น้อง ยังบ่ได้ได้พอสามตัวอยู่ตักปลา มีตัวซอยแล้วครับ โอ้ยไข่หนุ่ยทั้งข้างแฮงโพด นะเบิ่งภาพรวมไปจั่งซี้ล่ะครับ ลางคนก็แล้วลางคนบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะ ว้าไข่หนุ่ยมันบาทเดียวมันสามสิบกิโลพู้นบ่ อ่าเจ้าเสื้อเหลืองนี่น่าจะเรียบร้อยแล้วครับผม เอาวันได้แล้วตัวนี้เพิ่งได้ครึ่งเดียว แต่ละคน บาทแรกว่าได้แล้วก็มี <laughs> ว่าได้แล้วหลายเจ้าอยู่ดอกบาทแรก อ่าบาทแรกแล้วนะครับเจ้านี่ จักสิเบิ่งผู้ใดก่อนนะครับพี่น้อง ถืกซุคน วันละหาบ <laughs> วันละสี่ห้ากิโลนี่ ได้แล้วครับผม บ่พลาดละแต่ละบาทนี่ โอ้วันซ้อนน้ำเพิ่นครับจากให้เบิ่งผู้ใดก่อน ถือคักถือแหน่ถือสุบาทสุเจ้าเอารถ สมกับราคา สองพัน อยู่ดอกมั้งครับ จังใดก็ต้องมาลุ้นกันตอนขึ้นอีกรอบนึงครับผม มื้อนี้ถ้าบ่ฮอดร้อยกิโลนี่ ก็อาจจะ อาจจะบ่ได้กำไรเนาะครับเนาะ ต้องหลักร้อยกิโลขึ้นครับจังค่อยจะเห็นกำไรเนาะ เพราะว่าปลาไซส์นี้มันก็ตัวบ่ใหญ่ปานใด อาจจะได้กิโลละประมาณแค่สี่สิบบาทนะครับ <laughs> จะเบิ่งผู้ใดก่อน เบ้ยเจ้านี่ ปาโทปาโท ถือว่าละซ้ำนี่ก็เอาละพี่น้อง อีกหลายก็ยังก็ตักยาก ตอนนี้เพิ่นก็ได้ตุ่มซอยกันเยอะแบบโอ้ยด่างข้างหลังก็ได้ด่างเจ้าเสือน้ำเงินเนาะ แตกสวดสวดอยู่ จะแนวเดียว
คนนักเลงเมื่อกี้ ไม่ขี้ร้อยกว่าน้ำตาล
มันได้เบิดไปเป็น สิบห้านาทีแล้วได้บาทแรกมันได้แล้วอยู่ก็มีจ้ะบ่
ผู้ใดมันเล็กนิ้วผู้ใด
อีกรอบนี้ครับ บาทนี้ก็คงจะ บ่พลาดคือเก่า สวดอีกคือเก่าเนี่ยพูดอ่ะ
มาโลดมาโลดแม่ผมรับอยู่คนเราหกพัน
บ่มีฮอดเวลาจะเว้าผู้ใดก็ได้ จังหวะจังหวะนี้ตักอย่างเดียว พู้นน่ะโอ้ย เว้าจนซ้อนแล้วครับ แฮ่งยกแฮ่งถูกหลายไปเรื่อยว่าซั่น ขึ้นนี่นะครับด่างนี้ โอ้ยสันซ้อนดีๆพี่น้อง
อยู่ฟาร์มเถอะเอาไส